ยังไม่ถึงเวลาลงจ้ะ ตอนนี้ได้ 3 ชั่วโมง 3 นาที ยังเหลืออีก 7 นาทีจ้ะ ยังเหลืออีก 7 นาที เขาหลอนเลย ไม่แน่เหมือนกันนะพี่ช่างนะ พี่ช่างไม่ธรรมดาจริงๆนะจ๊ะ เออ ใช่ครับ เราก็ต้องระวังต้องดู แม่หมีบอกว่า สามหาวผ่านไป <laughs> ตอนนี้ 3 ชั่วโมงกับ 4 นาทีแล้วครับ เหลืออีก 6 นาทีนะครับผม งั้นฟ้านอนนะคะ จ้ะ ขอบคุณมากครับน้องฟ้า ขอบคุณมากครับน้องฟ้า ได้เลย นอนก่อนได้เลยครับ ถ้าง่วงก็นอนก่อนเลย เดี๋ยวเหลืออีก 6 นาที เดี๋ยวก็ได้ลงแล้วครับ บ่าวเพชรก็ส่งสติกเกอร์มานะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ บ่าวเพชรอย่าลืมทักทายและส่งขนมไว้กับบ้านพี่ๆเขาเด้อบ่าวเพชร บ้านผู้ใหญ่ใจดีบ้านเจแปนนี้ บ่าวเพชรต้องเข้าไปหาบ้านพี่ช่างแล้วก็บ้านพี่นวลนางบ้านพี่อินทนินบ้านครูเอ๋เนาะนะครับ ต้องเข้าไปทุกบ้านเนาะนะครับผม เข้าไปหาผู้ใหญ่เด้อบ่าวเพชรนะครับผมน้องชายผมน้องบ่าวเพชรน้องชายคนหนึ่งนะครับผมนิสัยดีมากครับนะครับผมน้องชายผมอีกคนหนึ่งนะครับนิสัยน่ารักมากนะครับ ฝากไว้ในอ้อมใจของผู้ใหญ่ด้วยเด้อนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวน้องบ่าวเพชรด้วยนะครับผม เดี๋ยวลงแล้วจังกึม <laughs> นะครับตอนนี้ได้ 3 ชั่วโมงกับ 5 นาทีแล้วครับนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมพี่ดงฟาร์มนะครับผมพี่ดงทองฟาร์มหรือยานินเรานะครับผมฝากยานินด้วยนะครับนะครับผมฝากยานินหรือว่าดงทองฟาร์มด้วยครับฝากผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับผมยานินก็เข้าไปฝากขนมไว้กับบ้านผู้ใหญ่นะครับนะครับผมบ่าวเพชรบวกหนึ่งนะครับผมนั่นบ่าวเพชรได้ขนมจากผู้ใหญ่ใจดีแล้วนะครับผมได้ขนมจากบ้านพี่ช่างแล้วพี่ช่างไลฟ์สนุกเลยแหละเวลาที่พี่ช่างไลฟ์ร้องเพลงก็เพราะด้วยนะครับผมสุดยอดเลยบ่าวเพชรไปส่งกำลังใจให้กับผู้ใหญ่ใจดีเด้อนะครับผมนะครับ น้องชายผมยังไม่ได้เป็นผู้พันเลยครับ ยังอยู่ 800 เท่าไหร่ 800 กว่าๆอยู่ น้องก็ทั้งมาผลักดัน น้องก็อยู่ฝั่งเพื่อนบ้านเราเนาะ ฝั่งลาวครับ อยู่ฝั่งเพื่อนบ้านเรา แต่ว่าน้องนิสัยดีมากครับ อยู่กับผมมานี่ 2 เดือน เกือบ 2 เดือนแล้วครับ ที่ทำร่วมกับผมมาเนาะ เกือบ 2 เดือนแล้ว นิสัยดีมากเลย ก็คือคนพูดตรงครับ พูดตรงทำตรงนะครับ ช่วยผลักดันทีมก็ผลักดันจริงๆนะครับผม สุดยอดเลย ผมยอมรับเลยนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเมื่อกี้เด้อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเกี่ยวพันด้วย ระวังตัวด้วย โอ้ย หวาดเสียวอยู่ ผมก็เสียวอยู่ครับ ไม่ต้องไปยุ่งดีที่สุด ใช่ โอ้ คิดดูดิ โอ้โห ถึงขั้นได้เข้าเมรุเลยนะ โอ้ย ผมไม่กล้าแล้ว ตอนนี้ ให้ไม่ได้ดันบ้านนี้อยู่ครับ อ๋อ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับพี่ช่าง ให้น้องไปฝากขนมไว้ เดี๋ยวให้น้องเข้าไปหาพี่ช่างเนาะ เดี๋ยวให้บ่าวเพชรเขาเข้าไปหาพี่ช่าง ไปชมโคให้พี่ช่าง แล้วก็ไปฟังพี่ช่างร้องเพลงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณน้องมีตังครับนะครับผม เรียกว่า FC บ้านแม่หมีครับ ขอบพระคุณพี่ลินมากนะครับผม FC ครูเอครับ ขอบพระคุณพี่อินนะครับ ครูเอครับนะครับ FC ครูเอเนาะนะครับผม 3 ชั่วโมงกับ 7 นาทีแล้วนะครับผม ขอบคุณพี่ซอกกราวครับ ขอบพระคุณพี่ตามจอกนะครับ FC พี่นนนาครับ ขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณน้องอาริสานะครับผม อยู่ยาวๆมาจริงๆนะครับผม อยู่กับผมมาตลอดจนได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลย ได้รู้อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับผม <chuckles>